ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายผู้หนึ่งนามว่ามะกะโท เป็นบุตรชายของมะปะนาย บิดาของเขาเป็นพ่อค้าใหญ่ที่บ้านเกาะวาน แคว้นเมืองเมาะตะมะ มะกะโทมีน้องสาวชื่ออุ่นเรือน มีน้องชายชื่อมักกะตา เมื่อเขาอายุได้14-15 ปี บิดาของเขาก็เสียชีวิต มะกะโทจึงเป็นพ่อค้าตั้งแต่อายุยังน้อย วันหนึ่ง มะกะโทพร้อมลูกหาบ เดินทางไปค้าขายที่เมืองสุโขทัย และได้เจอเหตุการณ์ประหลาดสุดอัศจรรย์
เร็วเข้าพวกเรา ฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้ว เอ๊ะ นั่นมันแสงอะไร ทำไมสว่างจ้าดุจอรุณสว่างเช่นนี้ นั่นคืออะไร ทำไมข้าถึงเห็นปราสาทมนเทียน นี่มันเหตุการณ์อัศจรรย์อะไร ช่างประหลาดยิ่งนัก
หลังจากที่มะกะโทได้พบเหตุการณ์ประหลาดสุดอัศจรรย์ จึงเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อพบกับบัณฑิตผู้รู้ มะกะโทได้เล่าเหตุการณ์ประหลาดให้แก่บัณฑิตผู้รู้เพื่อให้ทำนายนิมิตนั่น
บัดนี้ข้าได้นำเครื่องสักการะบูชามาให้แก่ท่านแล้ว จงทำนายนิมิตให้แก่ข้าเถิด
นิมิตของท่านใหญ่หลวงยิ่งนัก เมื่อท่านนำทรัพย์มากองลงไว้สูงเพียงศีรษะเมื่อใด ข้าจะทำนายให้เจ้า
ข้ามาในที่กันดารนัก มีเงินติดตัวเพียง30 บาท ข้าจะทำเช่นไรดีนะ
ในขณะที่มะกะโทขุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้ไปแลเห็นจอมปลวกที่สูงเทียมศีรษะ มะกะโทคิดขึ้นได้ด้วยอุบายปัญญา จึงเอาเงินตรา30 บาทวางขึ้นบนจอมปลวก กระทำสักการะบูชา เพื่อให้บัณฑิตผู้รู้ทำนายนิมิตนั่น
เพียงเท่านี้เงิน30 บาทของข้าก็สูงเทียมศีรษะ ฉลาดจริงๆ มะกะโท
บุรุษผู้นี้ มีปัญญาฉลาดในอุบายยิ่งนัก ควรที่จะมีบุญอยู่แล้ว อนาคตภายภาคหน้า ท่านไม่ต้องหาบบ่าขายของแล้วหนา ท่านจงอาสาท้าวพระยาเทิน ซึ่งฝ่ายบูรพาทิศปรากฏเป็นแสงอรุณขึ้นเมื่อใด จะมีพระมหากษัตริย์ทางทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์และแต่งตั้งเจ้าเป็นขั้นประถมก่อน และซึ่งฝ่ายประจิมทิศปรากฏเป็นสายฟ้าแลบเห็นวิมานและปรางปราสาทแก่ตาท่านนั้น ท่านจะได้เป็นใหญ่ในทางทิศตะวันออก และท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาก มีศักดานุภาพมาก ท่านอย่าได้สงสัยเลย
ครั้นเมื่อมะกะโทได้ฟังคำทำนายก็มีความยินดียิ่ง จึงอำลาบัณฑิตผู้รู้ และออกจากเมืองมะเตวะ เพื่อเดินทางไปยังเมืองสุโขทัย
บัดนี้เราเดินทางมาถึงเมืองสุโขทัยแล้วหนา เจ้าจงไปหาบขายสินค้าเสียก่อน ครั้นเมื่อขายเสร็จเมื่อใด เจ้าจงกลับเมืองมอตมะซะ
ฮ่า ขายเสร็จ เจ้าไม่กลับไปด้วยกันเหรอ
ข้ายังไม่กลับดอก ข้าเชื่อคำทำนาย ข้าจะลองอยู่เมืองนี้ดูก่อน
ตัวมะกะโทนั้นเชื่อคำทำนายนิมิต มิได้กลับคืนไปกับลูกหาบของตน มะกะโทจึงเที่ยวหาที่พึ่งซึ่งจะผูกพันอาศัย และได้เจอกับนายช้างพระเจ้าสุโขทัย จึงขอเข้าไปอยู่อาศัยด้วย มะกะโทมีความอุตสาหะไม่เกียจคร้านงานใดๆ ช่วยงานนายช้างสารพัดมิหยุดหย่อน ทั้งขุดดิน ช่วยชำระมูลช้าง ทอดหญ้าช้างทั้งกลางวันกลางคืนมิได้ขาด นายช้างเห็นมะกะโทมีความอุตสาหะ ก็รักใคร่เป็นอันมาก ครั้นนายช้างได้รับพระราชทานเงินเดือนครั้งใด ก็จะแบ่งปันให้มะกะโททุกๆครั้ง
มะกะโท มะกะโท มานี่สิ
ขอรับนายช้าง
นี่เงินเดือนของข้า ข้าแบ่งให้เจ้านะ
ขอบคุณครับนายช้าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ข้าจะตั้งใจทำงานอย่างดีเลย
อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จไป ณ โรงช้าง ขึ้นทอดพระเนตรช้าง และได้ทอดพระเนตรเห็นมะกะโทที่กำลังทอดหญ้าช้างอยู่
เอานายช้างนายช้างมานี่สิ
ขอรับพระร่วงเจ้า
นายผู้นั้นเป็นบุตรของใครกัน
มะกะโทผู้นี้เป็นบุตรของรามันน้อยเข้ามาพักอาศัยอยู่กับข้า ช่วยข้าทอดหญ้าแล้วก็ชำระมูลช้าง และมีความอุตสาหะเป็นอย่างมากพะยะค่ะ
อืม ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงเลี้ยงดูมะคโทอย่าให้ขัดสน
ขอรับ
เจ้า มานี่สิ ข้าเห็นเบี้ยหนึ่งอยู่ตรงนั้น เจ้าจงเก็บเบี้ยนั้นไว้เถิด
ครั้นพระร่วงเจ้าทอดพระเนตรช้างแล้วก็เสด็จกลับสู่พระราชวัง ฝ่ายมะกะโทได้เบี้ยเบี้ยหนึ่งก็เกิดความยินดียิ่ง จึงคิดว่าได้อยู่ทำราชการด้วยนายช้าง พึงจะรับเบี้ยพระราชทานวันนี้ คิดว่าจะทำกระไรดี
เบี้ยเบี้ยหนึ่งนี้ ข้ารู้แล้วว่าข้าจะทำเช่นไรดี ข้าจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาปลูกเสียดีกว่า
ณ ตลาดแห่งหนึ่ง
กาดจ้าผักกาดเมล็ดพันธุ์ก็มีนะจ๊ะผักกาดจ้า
แม่ค้าแม่ค้า
จ้าพ่อหนุ่ม
ฉันสนใจจะซื้อของน่ะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันเทียบผ้าหน่อยนะ
มานี่มา ฉันจะช่วย
ได้เลยจ้า ขอบใจมากจ้า
โอ้โห ผักกาดงามๆทั้งนั้นเลยแม่
จ้า นี่จากสวนเองเลยนะ
อืม
มีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะจ๊ะ
มีมาเมล็ดพันธุ์ด้วยหรือ
ใช่แล้วจ้า
โอ้ข้าสนใจจะซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาดน่ะ
ได้เลยจ้า
แต่ข้ามีเพียงเบี้ยเดียว แม่จะขายให้ข้าได้หรือไม่
อืม เบี้ยเดียวของเจ้า ข้าไม่รู้จะชั่งตวงได้อย่างไร อืม
ข้าขอเพียงติดนิ้วเดียวก็พอ
งั้นก็เอาเถอะจ้ะ
ขอบใจจ้ะแม่
มะกะโทได้เอานิ้วมือชุบเขละแล้วจิ้มลงในกระถายพันธุ์ผักกาด
นี่จ้ะแม่หนึ่งเบี้ย
ขอบใจจ้าพ่อหนุ่ม ชายผู้นี้มีปัญญาฉลาดยิ่งนัก นานไปคงได้เป็นผู้ดีมั่นคง
เมื่อมะกะโทได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้ว จึงมาขุดดินที่กระทำด้วยมูลช้าง แล้วจึงปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้ บำรุงรดน้ำจนงอกเงยขึ้น ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง พระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีกครั้ง มะกะโทจึงเลือกเก็บพันธุ์ผักกาดมาชำระให้สิ้นมูลดิน แล้วขอยืมพานของนายช้างมาใส่ผักกาดเพื่อนำถวายแก่สมเด็จพระร่วงเจ้า
นี่คือผักกาดที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ปลูกพะยะค่ะ
สวยงามยิ่งนัก แต่เอ๊ะ เอ็งได้พันธุ์ผักกาดนี้มาจากไหน
เบี้ยเบี้ยหนึ่งที่พระองค์ได้ให้ข้าพระพุทธเจ้าไว้นั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้นำไปซื้อพันธุ์ผักกาดและมาปลูกได้ผักกาดสวยๆงามๆเช่นนี้พะยะค่ะ
อืม เอ็งนี่ฉลาดจริงๆ ข้าชอบใจยิ่งนัก นายช้าง นายช้าง
พระเจ้าค่ะ
ลูกรามัญน้อยนี้ ข้าจะขอไปเลี้ยงไว้เถอะนะ
พระเจ้าค่ะ
นายช้างก็ถวายมะกะโทไปแก่สมเด็จพระร่วงเจ้า และมอบให้ไปอยู่ด้วยหัวป่าพ่อครัว มะกะโทครั้นไปอยู่ด้วย พ่อครัวก็มิได้เกียจคร้าน สมเด็จพระร่วงเจ้าครั้นเห็นมะกะโทอุตสาหะเป็นอันดี ก็ชอบพระอัธยาศัย จึงทรงพระกรุณาโปรดตั้งให้เป็นขุนวัง มอบให้ว่ากล่าวในนอกพระราชวัง สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตานัก ดุจหนึ่งบุตรในอุทร มะกะโทผู้เป็นขุนวังมีความอุตสาหะรักษาพระองค์กลางคืนกลางวัน พระร่วงเจ้าทรงพระเมตตายิ่งขึ้นไป ข้าราชการน้อยใหญ่ทั้งปวงก็มีความรักใคร่ยำเกรงแก่ขุนวังเป็นอันมาก